អ្នកចាប់បាប់តាមបាន
ម៉ែអើយជោគចាំជាងថា
ผู้ชมครับก็ต้องบอกเลยครับว่าบนโซเชียลมีเดียตอนนี้ก็กำลังเดือดจริงๆได้มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับอย่างเช่นเป็นแรกครับเขาบอกว่าเขมรรู้ไหมว่าการแสดงออกแบบนี้คือการยั่วยุหากเกิดอะไรขึ้นประเทศอื่นๆไม่มาช่วยนะ เมนสองครับก็บอกว่าทหารไทยต้องหาลำโพงใหญ่ๆไว้แล้วเวลาพวกเขามาตะโกนร้องก็เปิดหมอรำดังๆม่วนๆใส่คืนเลย เมนที่สามต่อมาครับก็บอกว่า อันนี้เขาเรียกว่ากอตอนะแบบนี้หากวันใดที่มีการยั่วยุกอตอแล้วโป้งป้างขึ้นมาก่อนขอนะครับขอให้ทหารที่อยู่ตรงนั้นทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุด เมนที่สี่ครับบอกว่าหน้าไหว้หลังหลอกอยากลองของอีกตอนหน้าอย่างลับหลังอย่างคิดว่าแน่ต้องจริงจังบ้างแล้วว่าใครเป็นใคร และเมนที่ห้าครับก็บอกว่าคุยกันแล้วเท่ากับคุยไม่รู้เรื่อง